สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับครูกิ๊กนะคะ ในรายวิชาภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่สาม วันนี้ครูกิ๊กจะมาสอนเกี่ยวกับเรื่องคำประวิสรรชนีย์ค่ะ พร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มเรียนกันเลยค่ะ อ่านักเรียนคะ เรามาดูหลักวิธีการอ่านคำประวิสรรชนีย์กันนะคะ วิธีการอ่านนะคะก็คือคำที่นำพยัญชนะมาผสมสระอะและคงรูปสระอะไว้หลังพยัญชนะนะคะ เวลาอ่านออกเสียงจะอ่านออกเสียงอะเต็มเสียงค่ะ คำที่ประวิสรรชนีย์ พยางค์หน้านะคะ คำที่ขึ้นต้นด้วย กอไก่รอเรือสระอะนะคะ ขึ้นต้นด้วยคำว่ากระนะคะ ได้แก่ กระเป๋า กระจกนะคะ คำที่มีกอไก่สระอะได้แก่ กระทัดรัด กะทินะคะ คำที่มีคอควายสระอะได้แก่ คะน้า คะแนน ต่อไปค่ะ คำที่ขึ้นต้นด้วย ตอเต่าสระอะนะคะ ได้แก่คำว่า ตะปู ตะกร้า คำที่ขึ้นต้นด้วยทอทหารสระอะนะคะ ได้แก่คำว่า ทะลุ ทะเล คำที่ขึ้นต้นด้วยปอปลาสระอะนะคะ ก็ได้แก่คำว่า ปะทะ ปะการังค่ะ อ่าเราก็มาดูกันต่อนะคะ คำที่ขึ้นต้นด้วยปอปลารอเรือสระอะนะคะ ได้แก่ ประตู ประมง มอม้าสระอะนะคะ ได้แก่คำว่า มะละ มะขาม อ่ายังไม่หมดนะคะ ต่อมาค่ะ คำที่มีรอเรือสระอะนะคะ ได้แก่คำว่า ระเบียง ระฆัง คำที่ขึ้นต้นด้วยสอเสือสระอะนะคะ ได้แก่ สะอาด สะดุ้งค่ะ ต่อมาเป็นแบบฝึกหัดของเรานะคะ คำถามถามว่าอย่างไร เรามาดูคำถามกันเลยค่ะ คำถามถามว่าให้นักเรียน เลือกคำที่ประวิสรรชนีย์แล้วเติมลงในช่องว่างนะคะ อ่ามีคำว่าอะไรบ้างเรามาอ่านกันก่อนนะ จะมีขนุน บะหมี่ ขบวน ระบำ พะโล้ องุ่น ตะปู มะไฟ ทยอย วิทยุ ถนน ระบาย นักเรียนสังเกตคำที่คุณครูพาอ่านเบื้องต้นนะคะ คำไหนที่มีรูปสระอะนะคะ สระอะที่จะเป็น คล้ายๆกับตัวคันเบ็ดกลมๆนะคะอ่าเราเรียกว่าสระอะหรือจะเรียก ประวิสรรชนีย์ก็ได้นะคะเรียกได้สองอย่างนะ อ่าคำไหนที่มีประวิสรรชนีย์ เราจะเอา ไปไว้ในช่องสี่เหลี่ยมนะคะอ่าเรามาเริ่มดูกันเลยนะคะคำที่หนึ่งคำว่าอะไรดีคะ อ่าบะหมี่ถูกต้องค่ะนักเรียนเก่งมากเลยอ่าต่อมาคำว่าระบำ พะโล้ค่ะ ตะปู ม้าไฟ แล้วก็คำสุดท้ายระบายนะคะคำที่มีประวิสรรชนีย์ก็คือมีสระอะอยู่อยู่หลังพยัญชนะต้นนั่นเองนะคะอ่าต่อมาเราจะมาดูใบงานที่สองกันนะคะ อ่าใบงานที่สองมาแล้วอ่าเรามาดูคำถามกันเลยค่ะคำถามก็คือให้นักเรียนเติมคำลงในช่องว่างพร้อมคัดลายมือให้สวยงามนะคะเอ่อ นักเรียนคัดลายมือลงในใบงานที่ครูกิ๊กให้ไปนะคะแต่ว่าในในระบบตัวนี้ครูกิ๊กไม่ได้คัดนะแต่ว่าจะพานักเรียนทำใบงานที่คุณครูให้ไปนะคะก็จะมีคำว่า สอเสือสระอะ สัญญาประกาศนะคะสัญญาประกาศนี่ก็คือเครื่องหมายเครื่องหมายหนึ่งในภาษาไทยนะคะที่ใช้ระบุคำที่สำคัญนั่นเองนะคะนั่นก็หมายความว่ามันเป็นคำที่ยังไม่สมบูรณ์เพราะว่ามันมีสระหรือพยัญชนะที่หายไปเพราะฉะนั้นให้นักเรียน ช่วยครูกิ๊กนะคะเติม สระหรือพยัญชนะลงในเครื่องหมายสัญญาประกาศที่ครูกำหนดให้นะคะจะมีทั้งหมดหก เก้าข้อด้วยกันนะคะ คำที่หนึ่งนะคะเราจะเติมคำว่าอะไรดีคะ ห้าเก่งมากค่ะสะอาดต่อมาค่ะ เราเรียนไปแล้วเมื่อตะกี้นี้เองอ่าประตูค่ะ อ่ามีสระอามีออ่างมีมอม้าเราต้องเขียนคำว่าอะไรคะ อ่าชะอมค่ะเก่งมากอ่าเป็นผลสีเขียวๆนะนักเรียนมีรสชาติขมค่ะอะไรคะอ่ามะระต่อมาค่ะผลสีเขียวอยู่บนต้นไม้เราจะใช้ เจ้าลิงน้อยไปเก็บมามันก็คือมะพร้าวอ่าต่อมาค่ะ ตัวนี้จะเป็นสัตว์ที่มีพิษนะคะนักเรียนนั่นก็คือตะขาบค่ะเก่งมากอ่าตัวนี้เอาไว้ทำอาหาร อยู่ในครัวของคุณแม่ของนักเรียนนะคะคืออะไรคะเก่งมากค่ะกระทะ อ่าต่อมาเป็นอุปกรณ์ที่คุณพ่อใช้ในการก่อสร้างนั่นเองค่ะ อะไรคะ ติ๊กตอก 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 อ่า เก่งมากค่ะ ตะปู อ่า ต่อมา นักเรียนบางคนก็ชอบทาน บางคนก็ไม่ชอบทานนะคะ เป็นผักสีเขียว นั่นก็คืออะไรคะ คะน้าค่ะ โอ้ เก่งมากเลย อ่า นักเรียนคะ ก็จบลงไปแล้วนะคะ สำหรับใบงานที่ครูกิ๊กให้ในสัปดาห์นี้ แล้วเราพบใหม่ในสัปดาห์หน้านะคะ สวัสดีค่ะ